จิ้งหรีดกับผู้เต๋า กูอยากมีคอนเทนต์อะไรแบบขำๆเว้ยเฮีย ซึ่งก็คือ Google นี่คือ Google ใช่ไหมเป็นเป็นเว็บที่ไว้ใช้ ค้นหาการศึกษา ไม่ก็ดูคลิปวิดีโอ YouTube อะไรต่างมากมายนะ ผมอยากจะอยากรู้ว่า ประเทศบ้านเราหรือว่า ประเทศฝรั่งบ้านเราเนี่ยเขาดูอะไรกันบ้าง เขาพิมพ์อะไรกันบ้าง คือ คอนเทนต์แบบนี้เนี่ยมันเคยมีเกิดขึ้นมานะครับ คือคอนเทนต์ที่หาแบบพิมพ์พวก top top surf อะไรพวกนี้เนี่ย ก็คือคุณเจฟนั่นเองครับ ก็คือเป็นช่องที่แบบว่าทำให้ผมมีตลกแบบขำจน เกือบจะตายหลายรอบแล้ว <laughs> จริงๆ พี่เขาก็เคยบอกว่าเขาเคยเอามาจากของฝรั่งนะ แต่เขาเลยมาลองทำดู ก็เลยเห็นเห็นเขาทำเป็นฉบับคนไทยก็เลยแบบ เอ้ย <laughs> ไม่เป็นอะไรที่ขำชิบหายเลย เป็นอะไรที่ผมชอบที่สุดแล้วช่องนี้ครับทำตามนิดหน่อยนิดหน่อยครับ ก็คือเห็นมันขำดีเลยอยากจะทอง ดูว่ามันจริงอย่างที่พี่เขาบอก ซึ่งอย่างแรกเว้ย พี่เคยพิมพ์คำว่า เด็กทารกเท่าไหร่ ถึงจะ บิน
ต้องอายุเท่าไหร่ถึงเด็กอ่อนสามารถที่จะ บินนะ โอ้โห
ซึ่งผมก็ไม่เชื่อว่ามันมีใน Talk Surf ใช่ มันมีใน Talk Surf มันมีด้วย Talk Surf เฮ้ย โอ้ยเห็นแล้วกูจะปวดหัวตามเลยเหี้ย คือ Pinterest เนี่ย มันเป็นเว็บฉบับ <laughs> อะไรเนี่ย จะเป็นแอปเกี่ยวกับ หรือเป็นเว็บเกี่ยวกับ นะครับ เป็นเว็บ <laughs> ไอ้ เช่นแบบรูปขำๆมาฮาอย่าง อ่ะ หน้าเรเดน อ่ะ ตอนอย่างเงี้ย มันจะมีรูปแบบ ถ้าเรากดเข้าไปก็จะมีรูปเรเดนแบบมีมเฉพาะมีมเยอะแยะแล้ว มีม อ่า มีม มีมต้องมีอยู่แล้ว เนี่ย ยังมีหมดเลยนะครับ มีหมดเยอะแยะ ฮัทชิว ทำไมดูกูดูแล้วมันขำไปเหี้ย นี่แหละ ไอ้เหมียว มึงอยากทำ มึงอย่าทำไอ้เหี้ย มึงอย่าทำ มึงอย่าทำกันกาพัง มึงจะได้เป็นส่วนหนึ่งของกันกา นี่แหละเหตุผลไอ้เหี้ย รับมากมาเนี่ย มีอุตะ เออ มีเยอะแยะไปไปหมดเลยนะครับ อุ้ย ลูกกู เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เรียบร้อย หมา มันน่ารักแปลกๆวะ เฮ้ย <laughs> บอกให้หยุดให้หยุดกูกัดอีกทางหนึ่ง
No!
เอาไปดิจะกัดหมอนน้องจะกัดหมอน
No! No!
กูชอบไปแบบเขาเรียกว่ามีม perfect cut อ่าไอ้มีมเสียงต่างอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีม perfect cut ครับอุ๊ยโอเคเรียบร้อยแล้วมันเกิดขึ้นที่เออนี่เหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเหี้ยช่องกูจะโดนแบนไปในเหี้ยไอ้สัสอัตโอ้ยเอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยกูกูก็กูเก็ตมุกอยู่นะไอ้เหี้ยคำว่าบันไซที่อัตโกะมันพูดไอ้เหี้ยกับฟูบุกิที่พูดว่าบันไซแต่ไอ้เหี้ยนี่โอ้โหบันไซตาหูกูแตกอืมเออไอ้เหี้ยร้องไห้โอ้โหไอ้เหี้ยโดน เอ ที ไอ สัตว์โอเค วันนี้พ่อหรือพี่มันวะไอ้เหี้ยมึงว่างขนาดไหนมึงมันไล่จับลูกตัวเองเลยดิมึงมึงมึงจะเพ้อเจอสิกับซูเปอร์แมนไอ้สไปเดอร์แมนนี่โอ้ยโอ้ยกูจะเป็นลมโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรจะได้นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวสองอันไอ้เหี้ยไอ้คนบินไอ้เหี้ยนี่มันโรแมนติกไอ้เหี้ยอันนี้เดี๋ยวโรแมนติกกูเห็นในบุอาไคนี่ไอ้เหี้ยไอ้มีคนนี่แหละกำเนิดบูอาคาย
Hey, bro, move your butt out my face.
โอ้ยไอโกหนึ่งกับโคล่าโดนไม่โดนอืมจากขาโชเท่ไม่โดนอืม
Long before time had a name.
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนินจาโกมาจากไหนเหี้ยลืมแล้วอาจารย์ชื่ออะไรนะเหี้ยโอ้นี่มึงยังจะไปเล่นป้าเทเลซ่าอีกไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้พอยังดูปกติเลยที่กูเห็นอันนี้เนี่ย ไฟไนท์ โอเคอยู่กูหันหลังก่อนว่าแม่งหมออยู่ด้านหลังกูเปล่าวะ
No matter what I do, all I think.
กูว่าจะติดเหลืองไหมเนี่ยเฮียยังเหลือไม่พอกูยังปวดหัวนะเฮีย ไอ้ ที่มึงกะไอ้ที่มึงกระเดากระเดากระเดาตอนเนี้ย <coughs> มันเป็นผู้ชายนะ โอ้ยเฮียกูรู้เลยสัตว์ จากเรื่อง Fairy Tail ส่วนนี้ก็จากเรื่องเฟส ปาโลกุชิ
Made in Heaven。
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
โอ้โห ฮะ เดี๋ยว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  What the fuck <laughs> No นี่ก็พูดเต๋า แต่กูตลกจุงหลีมันเป็น ไอ้เหี้ยจุงหลีแต่ว่าแตกไอ้เหี้ย แล้วแม่งไอ้เหี้ยบ๊อบใส่หน้ากูเต๋าไอ้เหี้ยกูรู้อยู่ว่ามันเอามาตัดต่อจากไอ้ ไอ้ขี้ผีไอ้นั่นอะที่มันกรีดไอ้เหี้ยแต่นี่แต่นี่